น้องมะลิจัดเต็มอยากเป็นคนขายลอตเตอรี่ พี่จ๋าแห่ขอเหมาแผงเลขเด็ด พี่จ๋าแห่เหมาแผงน้องมะลิอยากเป็นคนขายลอตเตอรี่ แม่โบจัดให้เต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผม และแผงลอตเตอรี่ แฟนๆ พากันเอ็นดูส่งหัวใจรัวๆทำอะไรก็น่ารักไปหมดจริงๆสำหรับลูกพี่มะลิพาขวัญซุปตาตัวน้อยของพี่จ๋าแถมตอนนี้ยิ่งโตยิ่งมากความสามารถฉายแววเด่นขึ้นเรื่อยๆ แต่ในมุมความน่ารักไม่ลดลง เพราะล่าสุดลูกพี่มะลิเห็นพี่ๆขายลอตเตอรี่บ่อย เลยอยากลองบ้างงานนี้แม่โบแวนด้าจัดให้สมใจ โดยล่าสุดแม่โบได้โพสต์ภาพน่ารักของน้องมะลิในลุคคนขายลอตเตอรี่ชิคๆ cool ๆมาทั้งแผงลอตเตอรี่ หมวกและจักรยานจัดเต็มกับท่าโพสของลูกพี่มะลิอินเข้าบทบาทเป็นที่สุด ซึ่งแม่โบได้แคปชั่นว่าเนื่องจากมีพี่ๆขี่จักรยานมากริ๊งๆในหมู่บ้านเกือบทุกวันมะลิเลยบอกหนูอยากลองขายแบบพี่ๆเขาบ้างแม่จัดอุปกรณ์ให้หน่อยค่ะ ตามนั้น งานนี้ทั้งพี่ๆคนในวงการและเหล่าพี่จ๋าพากันเข้ามาขอเหมาแผงกันเพียบ อาทิเหมาแผงหน่อยจ้า แม่ค้าลอตเตอรี่น่ารักจังเลยค่ะ ขอรางวัลที่1ใบหนึ่งค่ะ แม่ค้าขาขายหมดหรือยังคะ ขอซื้อใบหนึ่งและอีกมากมายที่เข้ามาส่งหัวใจ ให้แม่ค้าลอตเตอรี่ตัวน้อยกันรัวๆขอขอบคุณภาพแวนด้า29น้องมะลิภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ